สวัสดีครับวันนี้BenQ Service เราก็จะพามา ซ่อมเครื่องกดน้ำ Sprinkle นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการ การถอดตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ผมลืมมาแล้ว มันจะมีเขี้ยวล็อก สองจุดนะครับในการถอดวงจรออกมา แต่ว่าเราต้องเปิดฝาด้านบนเพื่อให้ใช้มือกดแผงวงจรลงไปด้วยนะครับ นี้ก่อนที่จะถอดแผงวงจรเนี่ยมันจะมี ชุดสายแพร ชุดสายแพร เป็นหลอดไฟแสดงสถานะ ในการชาร์จนะครับระหว่างสีฟ้ากับสีแดงสีฟ้ากับสีแดง ต้องถอดออกก่อนนะครับขั้วนี้ ถอดออกก่อนถึงจะ ค่อยๆดัน ชุดวงจรลงไปด้านล่างนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการ ประกอบนะครับก็ พอดีตัวนี้ของผมคือ ตัว ขั้ว ไมโคร ยู เอส บี หลุดนะครับหลุด เพราะว่าวันนั้นเดินเตะชาร์จอยู่แล้วเดินเตะสาย ก็ มีอาการเริ่มหลวมแต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ ไม่กี่เดือนก็หลุดเขาหลุดอยู่ในวงจร ดีที่ว่า รื้อมาทันนะครับเพราะว่า วงจรนี้ก็จะมีไฟเลี้ยงตลอดเวลา นะไม่งั้นก็อาจจะช็อตชำรุดใช้งานไม่ได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นตัวเก่า ขั้วเก่า อันนี้จะเป็นขั้วใหม่นะครับก็ มีขาย นะครับทุกแอป เป็นขั้ว ชาร์จ รุ่นเก่านะครับเป็นไมโคร ยู เอส บี เปรียบเทียบระหว่าง ของ ของเก่านะครับ ก็ของใหม่ก็จะเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าของใหม่เนี่ยก่อนประกอบให้เราถ่าง เจ้า เขี้ยวนะครับ เขี้ยวตัวนี้ อ่า นี่นะฮะเดี๋ยวนะชี้นะครับ นี่นะครับถ่างขึ้นมา แบบนี้นะครับนี่อันนี้จะเป็นของเดิมที่เขาหลุดมานะครับ ทางขาขึ้นมาด้านนี้กับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็ทำการบัดกรีขั้ว ที่จุดนี้ กับจุดนี้นะครับซ้ายกับขวา สามขั้วตรงกลาง ไม่ต้องไปยุ่งเขานะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็น ตำแหน่งขั้วเดิมที่เขาบัดกรีลงแผงวงจรไว้ ซ้ายกับขวาตรงกลางตรงกลางเขาเว้นไว้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ห้ามลืมก็คือต้อง งัดขั้วทั้งสองอันนี้ขึ้นมาเพื่อ รองรับกับ แผ่น แผงวงจรนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะประกอบไปก็คือเดี๋ยวจะทำการล้าง นะครับแล้วก็ ไล่ตะกั่วเข้าไปใหม่ เนี่ยตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่หลุดออกมาเลยลักษณะแบบนี้เลยครับไม่ได้ไม่ได้ทำการปรับปรับแต่งอะไรเลยนะครับ ตำแหน่งขั้ว ต้องงัดขึ้นนะครับ เพื่อให้ลงไปในรูตรงนี้ อ่าอันนี้คือตำแหน่งขั้วขั้วไฟ โอเคเดี๋ยวมาลองดูนะครับ สำหรับการ ล้าง แผงวงจรนะครับหรือคราบบัดกรี คราบตะกั่ว ช่างบางท่าน นะครับช่าง ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ ช่างช่างส่วนใหญ่ก็จะใช้ทินเนอร์นะครับในการล้างคราบบัดกรี หรือ น้ำยาอเนกประสงค์นะครับ แต่ผมจะใช้น้ำมันเนี่ยน้ำมันไฟแช็กตัวนี้ฮะ ใช้ดี นะครับก็ใส่ กับแปรงสีฟันพอประมาณนิดเดียวนะครับบีบใส่นิดเดียวแล้วก็ปัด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  แล้วก็ส่วนตะกั่วเก่านี่ก็อาจจะใช้ ถ้าท่านใดไม่มี ที่ดูดตะกั่วแบบนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่งานงานละเอียดแผงวงจร เอส เอ็ม ดี พวกนี้ก็จะใช้ เป็นลวดซับตะกั่วนะครับก็ซับแล้วก็ลงตะกั่วใหม่เข้าไปทำให้บัดกรีง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองทำดูนะครับ นี่ครับผมก็จะใช้ไขควงแบนนะครับงอ ตรงตำแหน่งขานะครับตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยว ก่อนประกอบลงปริ้น ก็จะทาฟลักนะครับฟลักจะเป็นฟลักน้ำตรงนี้นะฮะ สักนิดหนึ่งแต้มไปนะครับ นี่ครับหลังจากที่ผมลงลงฟลักนะครับก็ ลองเอา เจ้าขั้ว อ่าไมโคร ยู เอส บี นะครับลองไปประกบดูนะครับ ครับเมื่อลองประกบนะครับก็ ให้ลงพอดีแนบชิดแผงวงจรแบบนี้นะครับ อ่า <coughs> จะสังเกตได้ว่าขั้วนะครับ จะติดเฉพาะตรงริมนะครับเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ ใช้นิ้วชี้นะครับ อ่ามันจะมีทั้งหมดห้าขั้วนะครับ ใช้ ตรงริมนะครับ ตรงริม หนึ่งสมมติสมมติว่าฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นขาที่หนึ่งนะครับก็จะใช้หนึ่งกับห้า สอง สาม สี่เราจะเว้นไว้นะครับอย่าให้โดน ช็อตกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองบัดกรีนะครับ ครับหลังจากที่เรา บัดกรีนะครับ ในการต่อขา แล้วก็ ยึด ขั้ว ตัว ตัว body ของเขาด้วยนะครับ ขั้วกาว นี่นะครับด้านบนนะครับ ระวังขาช็อตกันนะครับหนึ่งกับห้า สอง สาม สี่เว้นไว้ หากท่านใดมีเครื่องเป่าลมร้อนจะใช้ก็สะดวกดีนะครับ แต่นี้ในกรณีที่ใช้บัตรกีในการทำ อ่าลำดับต่อไปที่ผมจะประกอบจริงๆแล้วตอนรื้อมันมันมันไม่ต้องถอดนะครับ <laughs> พอดีผมรื้อมันครั้งแรกกับเครื่องนี้แล้วเป็นของที่ใช้เองด้วย นะก็เลยยังไม่ยังจับต้น อ่าไม่ไม่ถูกว่าจะต้องถอดยังไงจริงๆมันมีแค่ ขั้ว ล็อกแค่ตรงนี้เองนะครับแล้วก็ดันด้านบนเดี๋ยวตรงนี้ผมจะถอดทำความสะอาด นะมีตะไคร่น้ำจับด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้ผมบัดกีขั้วมอเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่เก่าของเขานะครับ ก็จะเป็นของของจีนนะครับตรงนี้ ก็เสื่อมเร็วมาก ชาร์จ เติมกรอกได้ประมาณขวด ตอนมาใหม่ๆนี่ได้หลายขวดเลยครับ แต่ใช้ไปสักระยะหนึ่ง ก็ หนึ่งขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร นิดๆก็ฟ้องแบตหมดแล้ว ต้องชาร์จบ่อยมากนะครับจนผม <laughs> รู้สึก ไม่ไม่สะดวกในการใช้งานนะครับก็เลยตัดสินใจรื้อออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ อ่า ที่มีขาย ทั่วไปนะครับแต่ว่าเป็นของเกรดดีๆหน่อยก็คือแอมจะเป็นแอมเต็มนะครับ ผมก็ทำการดึง ดึงขั้วมาจากอันเก่านะครับพยายามดึงเบาๆมืออย่าให้ขาด แล้วก็มาสปอต ใหม่นะครับ ให้แน่นกับตัวฐานเขา นะเพราะว่าไม่อยากจะบัดกีบ่อยนะครับตัวนี้ นี่ก็ใช้ของเดิมนะจะสปอตทั้งบนทั้งล่างเลยแบบเดียวกัน ระวังอย่าให้ผิดขั้วนะครับจะมีขั้วลบ ด้านบนจะเป็นขั้วบวกนะครับก็จะเขียน บอกไว้ก็จะเป็นฐาน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ประกอบใส่เครื่องดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะนำ แผงวงจรเข้ามาประกอบตามเดิมนะครับจริงๆมันไม่ต้องรื้อขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมจะนะสาธิตวิธีการรื้อแบบง่ายๆนะครับนี่ผมรื้อครั้งแรก ไม่ทราบว่าต้องรื้อยังไงก็เลยรื้อเยอะเลยทีนี้ บวกกับขั้วตรงนี้มันชำรุดด้วยนะครับ นะครับ หลังจากที่ผมบัดกี ขั้วมอเตอร์เข้าตำแหน่งเดิมแล้วครับ ระวังเศษตะกั่วไปช็อตที่แผงวงจรนะครับก็ลอง test เสียบแบตเตอรี่เข้าแผงแล้วก็ลองแตะ เสียงแรงมากครับ นี่ครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะลองชาร์จนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดท่อก่อน นี่นะครับสำหรับการล้างท่อก็แล้วแต่ที่ท่านจะหาวัสดุ ได้ครับที่ผมซื้อตัว ยางท่อไว้นานมากแล้วนะครับหลายปีแล้ว ตั้งแต่ก่อนช่วงโควิด ก็ลองค่อยๆใส่เข้าไปแล้วน้ำ เข้าไปด้วยนะครับก็ดูนะฮะ ตะไคร่นะครับ มีคราบตะไคร่น้ำ เป็นรอยนะครับนี่ผมเอาไว้ได้ครึ่งหนึ่งฝั่งซ้าย ก็ ถ้าท่านใดจะไว้ใช้งานในการ กดน้ำก็หลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับเพราะว่า มันเป็นวัสดุโปร่งแสงทั้งตัวเครื่องเองที่เป็นสีขาวนะครับก็ ทำให้ในท่อนี้มีตะไคร่น้ำได้นะครับ นี่ครับผมก็จะใช้ น้ำยาล้างจานผสม นิดนึง กับน้ำนะครับแล้วก็ จะเป็นตัว ล้างหลอดอันนี้แถมมาจากร้านกาแฟนะครับ เราจะใส่เข้าไปเนี่ย มันก็เริ่มขาวขึ้นแล้วครับล้างหลายรอบแล้วแล้วก็หมุนหมุนนะครับ เราจะใช้การหมุนในการล้างหลอด คราบตะไคร่ก็จะออกมา ทำได้หลายรอบครับจนกว่ามัน มันจะขาว ตอนแรกดำเลยครับว่าหมุนหมุนเข้าไป นี่ก็จะเป็นท่อน้ำที่ทำการ ล้างคราบตะไคร่ออกทั้งหมดแล้วนะครับ ใส ก็หาอะไรเช็ดให้แห้งนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดท่อส่งน้ำแล้วนะครับก็ ลำดับต่อไปก็จะมาประกอบนะครับก็ เริ่มจาก สวม ด้านในนะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับแต่ผม ทำจนมันหักมาหมดแล้วเดี๋ยวตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับเราใช้ ปืนกาวยิงได้นะครับปืนกาว ปืนกาวซิลิโคนนะครับตรงนี้ สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ สวมจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับค่อยๆดันขึ้นไป จัดตำแหน่ง ให้ดีๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งด้านล่างนะครับ จะสังเกตได้ว่าขั้ว เขี้ยวล็อกมันจะอยู่พอดีเลยครับ แล้วก็ด้านบน ตำแหน่งของที่ชาร์จก็จะอยู่ตรงรูพอดีนะครับอันนี้ผมยังดันไม่สุดนะครับ ค่อยๆดันขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้สายยางนี้ก็เสียบ เข้ากับตรงนี้นะครับ ให้แน่นนะครับแล้วก็ขั้ว นี้จะเป็นขั้วหลอด แอล อี ดี ค่อยๆเสียบเบาๆนะครับระวังพินหลุดนะครับเพราะว่าบอบบางพอสมควร ขั้วจะมีสองด้านนะครับให้สังเกตเอาด้าน ด้านเรียบมันจะมีเขี้ยวเล็กๆนะครับ อ่าด้านนี้นะครับ ใส่ด้านล่างให้เห็นขั้วแบบนี้ด้านบนนะครับใส่ตรงๆ อันนี้ผมลองเสียบชาร์จนะครับก็ไฟเข้านะครับ เมื่อแบตเต็มจะเป็นสีฟ้า ถ้าแบตหมดจะเป็นสีแดงสีส้มแบบนี้นะครับ ส่วนด้านใน ด้านในก็ ใช้ กาวซิลิโคนทาบางๆกันนะครับเผื่อรื้อซ่อม เดี๋ยวผมจะใช้ปืนซิลิโคนยิงบางๆตรง ช่องนี้นะครับ นี่กับตรงนี้แค่นั้นก็พอแล้วเพราะเผื่อ service เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ในการรื้อฝาปิดด้านบนอันนี้ นะครับจะเป็นเขาจะประกอบกดลงไปตรงๆไม่ได้มีเขี้ยวล็อกอะไรเลย เวลางัด เขานะครับก็จะใช้ผมจะใช้เป็นพลาสติกแบนๆหรือไขควงถ้าไขควงจะเป็นเหล็กมันก็งัดจะเป็นรอยนะครับนี่ผมงัดแบบ ไม่มีรอยเลย จะใช้เป็นเปกกีต้าหรือ ที่งัด โทรศัพท์มือถือนะครับบางๆ เสียบซ้ายเสียบขวาแล้วค่อยๆดัน งัดอย่างนี้นะครับ งัดอย่างนี้ค่อยๆทีหน่อยทีหน่อยครับไล่ ทีละ นิดทีนิดทีนิดจนจนฝาเขาอ้าขึ้นมา เขาไม่เขาไม่ได้ติดกาวเลยนะครับตรงนี้ ผมจะชาร์จจนจนเขาเต็มนะครับเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูอีกรอบครับ ตรงส่วน ที่ผมใช้ปืนกาวร้อน ปืนกาวซิลิโคนยิงไปก็ ต้องดึงออกเพราะว่ามันวางกับฝาขวดไม่น่าสนิทนะครับก็เปลี่ยนเป็น ใช้เทป เทปเป็นสายไฟ แปะ นิดเดียวก็พอครับเพราะว่าการเขาสไลด์จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแน่นอยู่ ตรงนี้จะจะเป็นเขี้ยวที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็คือเป็น เป็นเขี้ยวล็อกไว้แต่ว่าเขาจะหยอด กาว ไว้อีกทีนึง เวลางัดค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับตรงนี้ ก็ ประมาณนี้ครับ ตอนแรกผมกะว่าจะหยอดปืนกาวลงไป คิดอีกทีผมบัดกี คั่วเรียบร้อยแล้วครับก็แน่นแล้วล่ะ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ กาว เผื่อในการรื้อซ่อมบำรุงนะครับจะทำได้ยากนี่ก็จะเป็นการ วายสายเข้ากับระบบเดิมของเขาไม่ว่าจะเป็น ท่อน้ำแล้วก็ สาย แสดงสถานะนะครับ ตอนนี้เวลาใส่ต้องเบาๆมือนะครับตรง ขั้วนี้เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเล็ก และบอบบางมาก ใส่ให้สุดๆพอตึงๆมือ ตำแหน่งต่างๆชาร์จไม่ยอมเต็มนะครับถ้าเต็มจะเป็นสีฟ้านะครับตรงนี้ ตรงนี้ที่ชาร์จก็ อุ่นนิดๆนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมารอให้เขาเต็ม แล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดฝาด้านบนครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วครับประมาณ ห้าชั่วโมงแล้ว ก็ แบตยังไม่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูสักพักนะครับ เพราะว่า ความจุของถ่านก้อนใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเดิม หลายเท่าเลยครับ ตัวนี้ผมใช้ ที่ชาร์จ ของมือถือซัมซุง รุ่นเก่าเนี่ย จะเป็นตัวตัวใหญ่ น่าจะสองแอมป์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ใช้ สายชาร์จเส้นใหญ่นะครับ ครับเต็มแล้วครับ ก่อนเต็มก็จะมีเสียง ดังปี๊บสามครั้งนะครับติ๊ดติ๊ดติ๊ดแล้วก็เปลี่ยนไฟจากสี แดงเป็นสีฟ้านะครับ อ่า ยังมืดอยู่ครับตอนนี้บรรยากาศรอบๆ โอเคครับเดี๋ยวมาลองใช้งานดูครับว่าจะเร็วกว่าเดิมแค่ไหนครับในการ กดน้ำครับ ครับแล้วก็ จะมาลองหลังจากที่เราเปลี่ยนแบตแล้วก็ซ่อมหัวชาร์จนะครับ การดูดน้ำแรงขึ้นนะครับ ก็ ประมาณหนึ่งนาทีต่อหนึ่งขวดนะครับก็ สำหรับของใหม่ที่เห็นขายในเว็บของเขาเองเลย อ่าตัวนี้ออกรุ่นใหม่มา ราคาสามร้อยหกสิบบาทนะครับหรือในแอป ในแอปยังขายอยู่เห็นมีขายรุ่นนี้ยังมีขายอยู่สี่ร้อยบาท อ่าสำหรับค่าอะไหล่ ที่ผมได้ซื้อ เปลี่ยนไปนะฮะตัวนี้ ตัวแบตเตอรี่ นะก็ เฉลี่ยก้อนละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะมี ขั้ว ไมโคร ยู เอส บี ตัวนี้ ก็ ตีราคาสุราคาประมาณก็ห้าบาทแต่ถ้าซื้อจริงๆก็ ซื้อสิบตัวขึ้นไปมันจะไม่ถึงครับ ก็อยู่ที่ การตัดสินใจของ ทางผู้ใช้หรือผู้ที่จะซ่อมว่า คุ้มค่า ต่อการซ่อมไหมนะครับ